เอาเอาลากไปเยอะๆตามอีกคันหลุดยัง
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูเลย
คุณดนัย
ครับผม
คุณคุณอยากให้แกงเราเท่ไหม
ทำไมอ่ะ อยากดิ
มีเขาเขามีประมูลฮอคุณจะประมูลฮอแข่งกับเขาไหม
โอ้โห พูดอะไรออกมา โอ้โห
ลำละสามล้านเองยกทีละแสน
โอ้โห ขำแห้งเลยเฮีย
ยกทีละแสน
อ๋อตันสามล้านเหรอ
ใช่ เริ่มต้น
เดี๋ยวผมรักษาแป๊บนึง
ยังไม่หลุด
กี่กี่กี่คันละ
คันเดียว
ยังไม่หลุดเหรอ
อืม
เฮ้ยดนัยเซนดูโน่เข้า เริ่มต้นหนึ่งล้านยกทีละหนึ่งแสน
สองคันละ สามคันละ
หลุดหลุดยังกี่คัน
สามคันสามคัน
มึงไม่ชนก็น่าจะไปได้เรื่อยๆ
มันว่าไงนะเมื่อกี้
มีรถใหม่เข้าประมูลเริ่มต้นหนึ่งล้านยกทีละหนึ่งแสนวันที่สิบสี่
อ๋อ
จูโน่อะ
เออ คิดว่าไงดีไหมอยากได้เหรอ
เอาคันเดียวในเมืองนะ
หลุดแล้ว
คันนี้ยิ่งกว่ารถประกอบ
เอ๋อโอ้โห
หลุดแล้วหลุดแล้วอีกนิดเดียว
อีกนะ
คุณไบร์ทสู้ๆคุณไบร์ท
เข้าไปยกเล่นๆก็ได้
เออเออเดี๋ยวไปเล่นๆกันดีกว่า
เหลือคันเดียวแล้วเหลือคันเดียว
เข้าไปร่วมกิจกรรมให้ชาวบ้านชาวช่องก็เห็นหน้าเรายกเลย ล้านหนึ่งอะถูกกว่ารถประกอบอีกนะ
ก็ใส่ร้านหนึ่งไปเลยไม่ไม่ดีเหรอฮะ
ก่อนยกทีละหนึ่งแสน
อ๋อเอาเหมือนเล่นนับหนึ่งถึงสิบใครถึงสิบก่อนชนะอย่างงี้เด็ก
เลิก ไม่ใช่ก็เหมือนว่าใครเฮ้ย ต้นหนึ่งล้านใช่ไหม
บิดบิดบิดละแสนนะ
หลุดแล้ว
ทีละแสน
อ๋อ
ก็กลับมาทำงานหน่อยน้อง
โอเคโอเค
รู้ว่ากูหนีมาทางไหน
นะ
รถไฟฟ้า
ปล้นกันอยู่เหรอ
อืม
หนีกันอยู่อะเด็ ไปปล้นกัน
ปนปน
อาดำไปเอาบูปินหน่อยดีกว่าวะ